สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มาแล้วค่ะ อัปเดตข่าวนะคะ ที่เป็นเนื้อหาสาระของกรณีนะคะ ตำนานวันเกิดของนายวันตายของฉันนะคะ ของศิลปินเกาหลีใต้ค่ะ คิมซูฮยอน แล้วก็คิมแซรนนั่นเองนะคะ เอาเป็นว่าประจำเดือนกรกฎาคมเลยละกันนะคะ ดูสิว่าแอดวานไปได้ข่าวอะไรมาบ้างนะคะ ก็จะเป็นข่าวที่เรียกได้ว่าเชื่อถือได้ละกันนะคะ ก็คือคิมซูฮยอนนั้นก็ต้องเผชิญกับมรสุมชีวิตด้วยนะคะ ก็มีข่าวจากทางเกาหลีว่าได้ขายคอนโดนะคะ หรูเลยมูลค่ากว่า แปดพัน ล้านวอนค่ะ ก็ท่ามกลางคดีฟ้องร้องโฆษณานะก็หมิ่นประมาทอะไรทั้งหลายเนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่าก็อาจจะพุ่งเกิน หนึ่งหมื่น ล้านวอนขึ้นไปด้วยนะคะ ก็มีรายงานนะคะ เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคมนะคะ ที่ผ่านมานี่เองปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะมีรายงานว่านะคะ ดาราหนุ่มชื่อดังของเกาหลีใต้นะคะ ก็คือคุณคิมซูฮยอนผู้ที่ในวันแถลงข่าวนะคะ ก็บอกว่าเขาเลือกที่จะเป็นสตาร์ค่ะ สตาร์คิมซูฮยอนนะคะ แหมพูดถึงแล้วก็ยิ้มมุมปากเลยค่ะ ก็ได้ขายหนึ่งในสามยูนิตอพาร์ตเมนต์หรูนะคะ ที่แกลเลอรี่ฟอเรสต์ไป อยู่ในย่านของซงซูดองกรุงโซลนะคะ เขาซื้อไว้นะคะ ก็คงซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรนั่นแหละ เมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสิบสี่ นะคะ มีเงินมีทองก็ซื้อเอาไว้เป็นธรรมดาของคนรวยนั่นเองค่ะ ซื้อมาในราคา สามจุดศูนย์สอง พันล้านวอนนะคะ แล้วก็ขายได้ในราคา แปดพัน ล้านวอนนะคะ ก็ทำกำไรได้ถึง สี่จุดเก้าแปด พันล้านวอนนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะได้มีเงินมีทองในการแบบเออคดีฟ้องร้องโฆษณาอะไรต่างๆเนาะท่ามกลางกระแสนะคะ คาดการณ์ว่าเขาก็อาจจำเป็นจะต้องรีบระดมเงินสดนะคะ เนื่องจากเผชิญคดีฟ้องร้อง ค่าเสียหายจากบรรดาผู้ว่าจ้างโฆษณา ซึ่งก็มีการยกเลิกโฆษณา ยกเลิกสัญญากันไปนะคะ ตามเหตุการณ์ที่พวกเราก็รู้นะคะ แต่ก็ยังมีแบรนด์ที่แบบใช้บริการเขาอยู่นะคะ แต่ก็ยังมีอ่ะยังมีนะคะเอาล่ะก่อนหน้านี้นะคะ ผู้ว่าจ้างรายหนึ่งเนี่ยก็ได้ยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขออายัดทรัพย์แบบในในอพาร์ตเมนต์ของคิมซูฮยอนไปแล้วนะคะ โดยทนายของคิมซูฮยอนเองก็ออกมาชี้แจงเลยล่ะค่ะว่าค่าตัวโฆษณาได้จ่ายไปหมดแล้ว แต่เนื่องจากเกิดประเด็นอื้อฉาวขึ้นมาก็ทำให้โฆษณาไม่สามารถที่จะนำมาใช้งานได้ค่ะ จึงถูกเรียกร้องค่าเสียหายนั่นเอง พร้อมระบุว่าหากชื่อเสียงของนักแสดงกลับมาฟื้นตัวนะคะ คดีเหล่านี้ก็น่าจะยุติเองตามธรรมชาตินะคะ โอ้เขาจะรอเหรอ เขาจะรอจนกระทั่งแบบคดีมันยุติเหรอนะคะ ก็อย่างไรก็ตามความเสียหายมันก็เกิดขึ้นแล้วก็ค่อยไปฟ้องอีกทีแล้วกันเนาะ อืม อ่ะ โอ้ย เราก็ อืม อย่างไรก็ตามค่ะ คดีความนะคะ กับบรรดาแบรนด์สินค้ายังคงยืดเยื้อนะคะ อย่างแบรนด์คอกคูอิเล็กทรอนิกส์ อันนี้ก็เป็นข่าวมาพักหนึ่งแล้วเนาะเป็นแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ที่ร่วมงานกับคิมซูฮยอนมากว่า สิบ ปีแล้ว ก็ได้ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายไป สองจุดศูนย์สาม พันล้านวอนนะคะ เทียบเป็นเงินไทยก็ ห้าสิบสี่จุดแปด ล้านบาทนะคะ อ้างว่าเป็นการละเมิดสัญญาโฆษณาจากกระแส ด้านลบนะคะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในอดีตนะคะของคิมซูฮยอนกับนักแสดงสาวผู้ล่วงลับคิมแซรนนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะทางคุกคูนะคะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็ยังยื่นฟ้องแยกอีกหนึ่งคดีด้วยมูลค่าอีกหนึ่งคดีคือแปดร้อยห้าสิบล้านวอนหรือประมาณ ยี่สิบสองจุดเก้า ล้านบาทนั่นเองนะคะรวมๆแล้วก็ประมาณเอาง่ายๆเนาะกลมๆก็คือใกล้ๆแปดสิบล้านบาทนะคะทีนี้เมื่อวันที่สองพฤษภาคมนะคะทางคอกคูอิเล็กทรอนิกส์อันนี้เป็นบริษัทจากจีนนะคะได้ยื่นฟ้องต่อศาลเรียกค่าเสียหายแปดร้อยห้าสิบล้านวอนนะคะหลังจากที่ยื่นขออายัดทรัพย์สินของคิมซูฮยอนมูลค่ากว่าร้อยล้านวอนไปเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เมษายนนะคะซึ่งศาลก็อนุมัติเมื่อวันที่ยี่สิบพฤษภาคมส่งผลให้บัญชีธนาคารแล้วก็สินเชื่อของคิมซูฮยอนก็ถูกอายัดไปด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วก็ยังมีบริษัทเครื่องสำอางนะคะแล้วก็ผู้ว่าจ้างอื่นๆที่เริ่มฟ้องร้องเช่นกันก็โดยรวมแล้วมีการคาดการณ์นะคะจาก The Chosun Ilbo นะคะว่ายอดเรียกร้องค่าเสียหายทั้งหมดเนี่ยอาจจะพุ่งเกิน สิบพัน ล้านวอนนะคะราวสองร้อยเจ็ดสิบล้านบาท สิบพัน ล้านวอนก็หมื่นไหมเออหมื่นล้านวอนก็ว่าไปไม่ค่อยถนัดเลย สิบพัน ล้านวอน <laughs> แต่ว่าประมาณสองร้อยเจ็ดสิบล้านบาทนะคะโดยปัจจุบันนี้มีอย่างน้อยสามจากสิบห้าแบรนด์ค่ะที่ทำสัญญากับทาง โฆษณากับคิมซูฮยอนนะคะแล้วก็ได้ยื่นฟ้องหรือว่าอยู่ระหว่างเตรียมยื่นฟ้องคือบางบริษัทคงจะฟ้องแบบเงียบๆนะคะส่วนบางบริษัทก็ฟ้องแล้วเป็นข่าวขึ้นมาก็ทั้งตัวนักแสดงแล้วก็ต้นสังกัดเองนะคะก็แน่นอนก็ถ้าจะฟ้องก็ต้องฟ้องทั้งคู่นะคะแล้วก็เพื่อที่จะเรียกคืนค่าตัวโฆษณาที่ได้มามีการเซ็นสัญญากันไปแล้วก็มีค่าปรับด้วยนะคะค่าปรับก็ตามอัตราที่ระบุในสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรนั่นเองค่ะก็แน่นอนนะคะด้านคิมซูฮยอนแล้วก็ต้นสังกัดของเขาก็เดินหน้าสู้คดีแน่นอนได้ยื่นฟ้องไปที่ช่อง YouTube Garoselo Research Institute นะคะหรือว่ากาเซยอนนั่นเองแล้วก็ครอบครัวของคิมแซรนด้วยในข้อหาหมิ่นประมาทนะคะตามกฎหมายส่งเสริมการใช้เครือข่ายข้อมูลแล้วก็การคุ้มครองข้อมูลค่ะพร้อมเรียกค่าเสียหายกว่านะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านวอนราวสามร้อยยี่สิบสี่ล้านบาทนะคะอีกทั้งยังยื่นฟ้องอาญาในข้อหาละเมิดกฎหมายต่อต้านการสะกดรอยด้วยซึ่งอันนี้ก็ฟ้องตรงไปที่ <laughs> ไปที่ช่องกาเซยอนนะคะนั่นแหละเออเข้าใจได้ค่ะคดีนี้ก็เริ่มปะทุขึ้นตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้วนะคะปีเดียวกันเนี่ยปีสองพันยี่สิบห้าเมื่อทางช่องกาโลเซโลเนี่ยก็อ้างว่านะคะเขาอ้างว่าคิมซูฮยอนคบหากับคิมแซรนตั้งแต่ที่คิมแซรนยังเป็นผู้เยาว์นะคะนานถึงหกปีด้วยกันซึ่งหลักฐานอะไรต่างๆเนาะพวกเราก็ได้พิจารณากันไปบางส่วนแล้วนะคะซึ่งเขาก็ปฏิเสธแน่นอนค่ะว่าปฏิเสธนะคะว่ามีความสัมพันธ์กับคิมแซรนน่ะไม่จริงเลยทุกอย่างต้องบรรลุหมดแล้วนะคะ ต้องบรรลุนิติภาวะแล้วเท่านั้นนะคะเอาละค่ะก็หนึ่งปีเท่านั้นนะคะคบกันแป๊บเดียวค่ะเขาบอกนะคะทางฝั่งคิมซูฮยอนบอกแม้จะยอมรับว่าคบหากันจริงในภายหลังแต่ว่าภาพลักษณ์นะคะของคิมซูฮยอนก็ได้รับผลกระทบหนักนะคะจากการที่พิจารณาข้อมูลของคนที่เขาแบบอืมนะมีวุฒิภาวะนะคะเขาก็พิจารณากันได้ค่ะเอาล่ะก็ทำให้แบรนด์สินค้าหลายๆนะคะก็ทยอยยกเลิกสัญญาไปนะคะก็คดีนี้มันเป็นคดีใหญ่นะในเกาหลีใต้นะคะก็มีทนายหลายๆท่านก็ออกมาให้ความคิดเห็นนะคะอย่างคนดังเนาะในโลกอินเทอร์เน็ตที่อยู่ในแพลตฟอร์มบ่อยๆก็คุณพักซองอูนะคะก็จะได้ให้ความเห็นว่าเมื่อมีคดีความเนี่ยเปิดเผยต่อสาธารณะแล้วก็มีแนวโน้มสูงว่าผู้ว่าจ้างรายอื่นๆด้วยจะเร่งเดินหน้าฟ้องร้องตามมาอีกนั่นเองโดยค่าตัวโฆษณาของคิมซูฮยอนแต่ละแบรนด์นะคะถ้าเป็นในประเทศก็อยู่ที่ หนึ่งถึง หนึ่งจุดสอง พันล้านวอนต่อสัญญาค่ะก็คือราว ยี่สิบเจ็ดถึง สามสิบสองจุดสี่ ล้านบาทต่อสัญญานั่นเองนะคะซึ่งหากมีการรวมตัวกันฟ้องเพิ่มเนี่ยยอดค่าเสียหายอาจจะสูงลิ่วเลยนะคะตามแบบว่าเกินเกินหมื่นล้านเกินหมื่นล้านวอนนะคะตามที่ได้มีคนเขาประเมินกันเอาไว้นะคะเขาบอกเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญผู้ที่ประเมินนะคะอันนี้ก็คือเนื้อหาสาระอย่างแท้จริงนะคะหลังจากที่ใส่ตะกอไอ้ไอ้เขาเรียกว่าตะแกรงร่อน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 มาแล้วนะคะอันนี้คือข่าวอย่างแท้จริงส่วนข่าวอื่นๆที่เห็นบนนะคะฟีดบน X บนแพลตฟอร์ม Facebook หรืออะไรก็ตามก็เป็นเหมือนกับเหล่าบรรดาแฟนคลับนะคะของศิลปินชายก็ต้องการที่จะล้างชื่อให้เขาเร็วๆก็บอกว่าอันดับของเขาอยู่โน่นนี่นะคะยัง top top อยู่นะคะเออมีคนรอเขาเยอะอะไรก็ว่าไปนะคะแต่ว่า มันก็ต้องรอเนาะคดีนะคะตัดสินออกมาซึ่งตอนนี้ถ้าเพื่อนๆตามอยู่เนาะเออดิดดี้ดิดดี้อเมริกาดิดดี้อเมริกาเนาะขนาดขนาดโจทก์เขามีชีวิตอยู่เขายังหลุดคดีใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะก็เหลือคดีย่อยๆเล็กๆน้อยๆนะคะก็คงไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นพวกเราก็เดากันได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่างคดีนี้นะคะน้องคิมแซรนของพวกเราก็แหมตรงดิ่งไปสวรรค์แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็คงจะรู้ผลลัพธ์กันได้แต่อย่างไรก็ตามตำนานมันก็ยังอยู่อยู่ดีนะคะวันเกิดของนายวันตายของฉันนะคะไม่ว่าจะไปขุดเรื่องราวของหนี้สินมากมายของคิมแซรนออกมาแต่ว่าน้องเขามีหนี้สินให้พ่อยืมให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นที่น้องเขาจะต้องมาฆ่าตัวตายเพราะว่าปัญหาปัญหาครอบครัวของน้องเขามันเกิดมาตั้งแต่ที่น้องเขายังเด็กๆแล้วนะคะมันไม่ใช่จุดที่ทำให้น้องเขาต้องต้องตัดสินใจไปอย่างแน่นอนละเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะเดี๋ยวพวกเราก็รออัปเดตข่าวข่าวซึ่งเป็นเนื้อหาสาระที่แท้จริงจากทางเกาหลีใต้อีกทีหนึ่งนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ